สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเล่นคลิป Pick a Card กับแม่หมอลิลลี่อีกหนึ่งคลิปนะคะ ในหัวข้อเรื่องวันนี้ก็คือ วันนี้เขาคิดถึงคุณไหม แล้วคิดว่าอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนที่คุณมาถามถึงเนี่ยเขาคิดถึงคุณหรือเปล่าเนาะแล้วคิดถึงแบบไหนคิดถึงยังไงกันนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ วันนี้มีด้วยกันทั้งหมด สาม กองไพ่นะคะ กองที่ หนึ่ง กองที่ สอง กองที่ สาม นะคะ ความหมายของไพ่ไม่มีผลต่อคำทำนายนะคะ การดูดวงนะคะ เป็นการดูดวงรวม เป็นการดูดวงสุ่ม เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ตรงกับดวงของคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ บางคนอาจจะตรงมาก บางคนตรงน้อย หรือบางคนอาจจะไม่ตรงเลยนะคะ แต่ถ้าใครสนใจจะดูดวงส่วนตัวนะคะ ของคุณเองเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แม่หมอลิลลี่รับดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาสอบถามรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวกับแม่หมอได้นะคะ แม่หมอจะใส่ ไลน์ ไอ ดี ไว้ในรายละเอียดของทุกๆคลิปแล้วนะคะ และถ้าใครนะคะยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ช่อง Device Tarot by แม่หมอลิลลี่นะคะ ทางช่อง YouTube นี้นะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะสำหรับวันนี้ สาม กองไพ่เหมือนเดิม แม่หมอจะใส่เวลาไว้ในใต้คอมเมนต์นะคะ ลูกดวงสามารถเลื่อนไปที่กองไพ่ที่คุณเลือกได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ เลือกกองไพ่ที่คิดว่าเป็นของคุณ แล้วก็ไปกันที่กองไพ่นั้นได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวกองที่หนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะไปฟังคำทำนายในหัวข้อวันนี้นะคะ เขาคิดถึงคุณหรือไม่คิดถึงอย่างไรนะคะ แม่หมอจะขอเช็คพลังงานของชาวกองที่หนึ่งก่อนนะคะ ว่ากองที่หนึ่งพลังงานจะตรงกับพลังงานของคุณหรือเปล่า คุณจะเลือกถูกกองไหมนะคะ ถ้าฟังแล้วใช่ใกล้เคียงก็ไปฟังคำทำนายกันต่อนะคะ แต่ถ้ากองที่หนึ่งไม่ใช่ไม่ใกล้เคียงเลยนะคะ แม่หมอแนะนำให้ลองไปเลือกฟังกองอื่นๆ และเลือกกองที่คิดว่าใกล้เคียงที่สุดนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานของชาวกองที่หนึ่งกันก่อนเลยนะคะ ควีนถือถ้วยนะคะ ช่วงนี้คุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะอยู่ด้วยความที่เข้าใจตัวเองนะคะ เป็นคนที่รักตัวเองเป็นนะคะ แล้วก็ออกจากสิ่ง toxic ใดๆนะคะ แม่หมอชอบไพ่ควีนถือถ้วยนะคะ บ่งบอกถึงคนที่รักตัวเอง มองโลกในแง่บวกนะคะ เลือกที่จะเอาตัวเองไปวางในจุดที่สบายใจนะคะ ใคร toxic ใส่หรือสถานการณ์ใด toxic ใส่คุณ คุณก็จะออกห่างนะคะ ค่อนข้างมองคนอื่นอย่างเข้าใจนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณรู้สึกว่ามีความสุขในชีวิตดีนะคะ ชอบนะคะไพ่ควีนถือถ้วยเป็นไพ่ที่แม่หมอมองถึงแบบการมองโลกในแง่ดีนะคะ แล้วก็มีความสุขนะคะ ออกห่างจากสิ่งที่มัน toxic ดีทีเดียวนะคะ ใบที่สองนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นคนที่มีการวางแผนชีวิตตัวเองด้วยตัวเองนะคะ ไม่ค่อยชอบเดินตามใครละ เห็นจากในรูปใช่ไหมคะว่าผู้ชายคนนี้เดินนำหน้าม้าของเขานะคะ แล้วก็มีเหรียญตามหลังนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ช่วงนี้คุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะไม่ตามเทรนด์ตามโลกนะคะ ก็คือพยายามที่จะมีแผนด้วยด้วยตัวเองกำหนดชีวิตได้ด้วยตัวเอง แผนการอะไรต่างๆเนี่ยไม่ชอบ follow ใครอีกต่อไปนะคะ หรืออาจจะหมายถึงว่าชีวิตช่วงนี้อาจจะเป็นชีวิตที่เรียบง่ายนะคะ ไม่ค่อยมีอะไรเข้ามาเซอร์ไพรส์ตื่นเต้นเท่าไหร่นะคะ เพราะเกิดจากการวางแผนของคุณนั่นเองนะคะอืมใบที่สามนะคะหนึ่งถ้วยนะคะ อาจจะมีการเกิดการตกหลุมรักใครเบาๆเกิดขึ้นแล้วนะคะ หรือว่าเริ่มรู้สึกดีกับใครคนใดคนหนึ่งแล้ว เพราะว่าหนึ่งถ้วยมาช่วงนี้อาจจะ in love เบาๆนะคะ เพราะว่าหนึ่งถ้วยมานี่เองเนาะใบที่สี่นะคะ The Moon อ่า The Moon แต่ความรักครั้งนี้มาด้วยความทุกข์ยังไงเอ่ยนะคะ ก็คือมันอาจจะเป็นความรู้สึกที่คุณอาจจะต่อต้านก็ได้นะคะ เช่น ปกติแล้วคุณเป็นคนที่ใช้ชีวิตเรียบง่ายนะคะ แต่เมื่ออยู่ในความรักแล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่เป็นตัวของตัวเอง จากเดิมที่รู้สึกสบายชิลๆ กลายเป็นว่าพอเจอกับความรักครั้งนี้มันทำให้คุณรู้สึกภาวะพะวงเป็นทุกข์มากกว่าอยู่คนเดียว เออ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าทำไมนะ อืม ใบสุดท้ายนะคะอืม ความรักครั้งนี้ของคุณอาจจะเพิ่งจบลงก็ได้ค่ะ แล้วคุณยังไม่สามารถจะ move on ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ายังเหลือความรู้สึกดีให้กับคนคนนี้อยู่ อืม เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับชาวกองที่หนึ่งแม่หมอจะขอสรุปนะคะ คุณอาจจะอยู่ในช่วงกำลัง อ่า เพิ่งจบจากความสัมพันธ์ที่ไม่โอเคมานะคะ สิบดาบนะคะ แต่คุณยังรู้สึกโอเคยังรู้สึกชอบ ยังรู้สึกรักคนนี้อยู่อะค่ะ แต่มันมีเหตุที่จะต้องให้จบกันไป แน่นอนว่าความทุกข์ความเศร้ายังอยู่นะคะ แต่คุณพยายามที่จะมอง มองทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นบวกนะคะ พยายามที่จะก้าวข้างหน้าต่อไป พยายามที่จะ move on อยู่นะคะ แต่มันยัง move on ได้ไม่ทั้งหมด อืม อะไรเป็นประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูพลังงาน เอ่อ ของคนที่คุณมาถามถึงดีกว่านะคะ ใช่คนที่เพิ่งจบกันไปหรือเปล่าเนาะใบแรกนะคะ เด็กถือ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวขอขยับไพ่นิดนึงนะคะ เหมือนว่ามันจะตกกล้องไป อ่าไพ่เด็กถือไม้เท้านะคะ คนที่คุณมาถามถึงเขาอาจจะเคยอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณหรือ action เขายังน้อยไปนะคะ เขาไม่ค่อยทำอะไรมากนักเท่าไหร่ ใบที่สองนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนฉลาด คนนี้เขามักจะโฟกัสในเรื่องที่เขาให้ความสนใจนะคะ ยังมีพลังงานของความเป็นเด็กอยู่นะคะ หมายความว่าเขายังมีเรื่องที่ให้น่าสนใจมากกว่าเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้เนาะ เขาเป็นคนที่รักอิสระนะคะ หรือจะพูดในยะหนึ่งก็คืออาจจะยังไม่พร้อมผูกมัดนะคะ ยังมีเป้าหมายอื่นๆอีก อืม ใบที่สี่นะคะ แล้วก็เขาเป็นคนที่แบบ คุณกับเขาอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์นานแล้วมันไม่ค่อยไม่ค่อยขยับ และคุณเลือกที่จะตัดสินใจเดินออกมาก็ได้นะคะ อยู่ดีๆคุณก็อาจจะออกมานะคะ โดยที่ไม่ได้กล่าวอะไรมากมายนะคะ อืม โอเค แม่หมอขอสรุปแล้วกันนะคะสำหรับพลังงานของคุณและเขานะคะ อ่ะของคุณไปแล้วเนาะของเขา เขาจะเป็นคนที่คุณกับเขาอาจจะเพิ่งจบกันไปนะคะ เขาคนนี้นะคะจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะให้ความสัมพันธ์ให้ความสำคัญกับ กิจกรรมของเขาที่เขาสนใจนะคะ เขาเป็นคนฉลาดนะคะ แต่ว่ายังรักอิสระอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณจะดีลกับคนเนี้ยบอกเลยว่าใช้เวลานานนะคะ มันมาถึงจุดๆหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณอยู่แล้วมันไม่รู้สึกว่าได้รับการพัฒนาหรือความใส่ใจจากเขา คุณอยู่ดีๆคุณก็ตัดสินใจหันหลังให้กับความสัมพันธ์นี้ไป แต่คุณก็อาจจะยังรู้สึกรักเขาอยู่นั่นเองนะคะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกยังเศร้าอยู่ โอเคนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะถามไพ่นะคะว่า แล้วคนคนนี้ เขาคิดถึงคุณไหมคนนี้แล้วคิดถึงว่ายังไงนะคะ คุณที่คุณมาจบกันไปแล้ว คุณที่คุณอาจจะเพิ่ง move on มานะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะถามไพ่นะคะว่า เออ แล้วตอนนี้คนคนนี้เขาคิดถึงคุณไหมนะคะ มาดูกัน เดี๋ยวแม่หมอขอเปิดทีเดียวนะ อุ๊ย The Lover นะ สี่ไม้เท้า อืม <laughs> เด็กดาบ สี่ดาบนะคะ เอาถ้าจะพูดถึงความคิดถึงแน่นอนค่ะ เขายังรู้สึกว่าคุณเป็นคนรักเขาอยู่ เขายังรู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่อยู่นะคะ เขามาส่องคุณบ่อยมากนะคะ คนคนนี้ยังรู้สึกรัก ยังรู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่ที่สุดอยู่นะคะ บ่งบอกด้วยไพ่ The Lover และสี่ไม้เท้านะคะ Lover แน่นอนหมายถึงคนรักนะคะ สี่ไม้เท้าคือคนที่ใช่ คือคนที่เขารู้สึกว่าใช่ที่สุดที่อยากจะ เออ เขาเรียกอะไรอะ อยากจะแต่งงานด้วยมากที่สุดในตอนนี้นะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกอะค่ะว่ามันอยู่ในสถานการณ์ที่มันมีการ move on หรือเดินจากมาแล้วนั่นเองนะคะ เขาก็เลยทำได้เพียงแค่ส่องคุณนะคะ คนคนนี้ส่องคุณบ่อยมากนะคะ แต่ส่องแล้วไม่ได้ทำอะไรนะคะ เพราะเขาเองยังเป็นคนที่รักอิสระอยู่นะคะ เขายังนิ่งกับสถานการณ์นี้อยู่ อืม ยังคิดถึงนะคะ ยังคิดว่าคุณคือคนที่ใช่ที่สุดแต่ทำได้เพียงแค่สองคุณนะคะ แล้วก็นิ่งกับสถานการณ์นะคะ เพราะเขายังติดรักอิสระอยู่นะคะ เหมือนตัวเขาเองก็จะรู้นะคะว่าคุณต้องการ commitment นะคะ ต้องการคำมั่นสัญญาอะไรบางอย่าง หรือต้องการความชัดเจนนั่นเองอ่ะ งั้นเดี๋ยวแม่หมอจะเปิดไพ่แนวโน้มให้เพิ่มเติมอีกนะคะ สักสามใบแล้วกันเนาะ ว่า ชายคนนี้เขาจะมีแนวโน้มทำอะไรเพิ่มเติมมากกว่านอนนิ่งๆไหมนะ เดี๋ยวเปิดเพิ่มให้สามใบ อืมเขาอาจจะใช้เวลาคิดทบทวนอยู่สักพักนะคะ อืม กำลังหาทางแบบชาญฉลาดที่จะมาพูดกับคุณอยู่นะคะ Hierophant อืมแม่หมอเชื่อว่าเขาคนนี้นะคะไม่ได้ไปชอบคนอื่นหรอก หรือไม่ได้ชอบใครมากกว่าคุณหรอก แต่ด้วยความที่เขาอะยังมีสิ่งที่มุ่งมั่นต้องทำอะค่ะ แม่หมอมองว่ามีโอกาสที่เขากลับไปคิดนะคะ แล้วก็ประมวลเหตุประมวลผลนะคะ ถ้าเขาพร้อมเขามีโอกาสโอกาสที่จะกลับมาแบบจริงจังนะ ต้องบอกเลยสำหรับบางพลังงานนะ โอเค เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดไพ่พี่นางฟ้าให้นะคะ ให้คำแนะนำกับคุณดีกว่าว่าคุณจะควรจะทำอย่างไรต่อไปกับความสัมพันธ์นี้เนาะ Yes นะคะ เขาก็ต้องมีเหตุมีผลนะคะ บางคนเขายังไม่ได้พร้อมที่จะผูกมัดนะคะ อืม within the next few months นะคะ ความสัมพันธ์นี้มีโอกาสที่จะได้เคลียร์ได้คุยกัน หรือมีโอกาสได้กลับมาอีกครั้งภายใน สี่ถึงห้า เดือนนี้นะคะ abundance นะคะ เขาอาจจะอยากทำสิ่งใดๆที่มันเกี่ยวกับความเจริญรุ่งเรือง คุณเองก็เหมือนกันนะคะ คุณทั้งคู่เป็นคนที่ค่อนข้างจะคิดในเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคบกันมันจะดีมากนะ No นะคะ แต่อาจจะไม่ใช่ช่วงเวลานี้นะคะ อืม แม่หมอขอสรุปคร่าวๆให้นะคะ เอาเป็นว่านะคะ ถ้าคุณกับเขาตอนนี้เป้าหมายมันไม่ตรงกันนะคะ ต่างคนไปใช้ชีวิตกันก่อนนะคะ แม่หมอมีโอกาส แม่หมอเห็นโอกาสที่จะมีการกลับมา return นะคะ ภายใน สี่ห้า เดือนนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าถามว่า คนเราอะค่ะ ถ้าใช่เดี๋ยวมันจะวนกลับมานะคะ แต่ถามว่าเขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่ คุณยังเป็นคนที่ใช่ที่สุดอยู่นะคะ แต่ว่าคนคนนี้ยังรักอิสระและยังนิ่งอยู่นะคะ ก็ไม่ต้องรอหรอกค่ะ ไปใช้ชีวิตของเราดีกว่านะคะ สำหรับคำทำนายกองที่หนึ่งก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ชาวกองที่สองนะคะ ก่อนที่เราจะไปฟังคำทำนายในหัวข้อเรื่องวันนี้ เขาคิดถึงคุณไหมนะคะ แล้วคิดถึงว่าอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นแม่หมอขอเช็คพลังงานของชาวกองที่สองก่อนนะคะ ว่าพลังงานของคุณจะตรงจะใช่กับกองที่สองหรือเปล่านะคะ ถ้าใช่ถ้าใกล้เคียงก็ไปฟังคำทำนายกันต่อนะคะ แต่ถ้ากองที่สองไม่ใช่เลยก็ลองไปเลือกฟังกองอื่นๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานของคุณและเขาก่อนนะคะ ใบแรกนะคะ อืม คุณเป็นหนุ่มเป็นสาวโสดนะคะ ที่ทำงานเก่งหาเงินเก่งนะคะ ขยันมากช่วงนี้ก็การงานกับการเงินค่อนข้างจะดีมากนะคะ แต่ว่าอาจจะขาดแฟนขาดคู่นิดนึงนะคะ หรือบางคนอาจจะมีอยู่แค่ในความสัมพันธ์ที่เป็นคนคุยนะคะ ยังไม่ถึงขั้นแฟนนะคะ หรือว่ายังไม่ถึงขั้นตกลงกันนักนะคะ เอาเป็นว่าเป็นกองของคนโสดนะคะ อืม ใบที่สองนะคะ ตัวคุณเองเป็นคนรักอิสระนะคะ จะมีแฟนสักทีก็คิดหน้าคิดหลังนะคะ ถ้าอยู่คนเดียวดีกว่าฉันขอเป็นโสดนะคะ เพราะว่าติดการอยู่คนเดียวติดรักอิสระนี่เองนะคะ ใบที่สาม คุณเป็นคนมีเสน่ห์แพรวๆนะคะ เป็นคนที่รักอิสระแบบใครๆก็เข้าหาเยอะนะคะ เพราะตัวคุณมีเสน่ห์มากๆนะคะ พร้อมทั้งมีกิจกรรมที่ทำค่อนข้างจะเยอะ หรือมีสิ่งที่สนใจในชีวิตประจำวันค่อนข้างจะเยอะทีเดียวเลยนะคะ ใบที่สี่นะคะ คุณชอบชีวิตเรื่อยๆของคุณ ไม่มีใครมาบงการ ชอบใช้ชีวิตแบบไม่ต้องมาเซอร์ไพรส์ฉัน จะทำอะไรก็วางแผนนิดนึง ใครถ้าจะนัดคุณนะคะ จะต้องกำหนดไทม์ไลน์ กำหนดระยะเวลาที่ชัดเจน เพราะคุณชอบอะไรที่เป็นแบบเป็นแผนนะคะ ถึงแม้คุณจะรักอิสระก็จริงนะคะ แต่คุณชอบการทำงานหรือการนัดหมายที่เป็นแบบแผน หรือการใช้ชีวิตที่ค่อนข้างจะมีแผนนะคะ ใบสุดท้ายนะคะ คุณเป็นคน ช่วงนี้ฐานะมั่นคงนะคะ ไม่ต้องการการพึ่งพาจากใคร หรือพูดง่ายๆว่าคุณอาจจะเติบโตมาจากน้ำพักน้ำแรงตัวเองนะคะ ไม่มีที่พึ่งใดๆค่ะ ที่พึ่งของคุณคือตัวคุณเอง และคุณดูแลตัวเองได้ดีมากนะคะ บอกเลยว่าคุณอาจจะเป็นที่พึ่งพาของคนอื่นๆมากกว่าการได้พึ่งพา คนอื่น อ่ะ ต้องพูดประมาณนี้ โอเคค่ะ พลังงานของคุณเป็นพลังงานของคนที่ โสดสวยและรวยมาก มีเสน่ห์นะคะ และก็ชอบชีวิตที่ออกแบบด้วยตัวเองนะคะ ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคนที่คุณมาถามถึงนะคะ ใบแรกนะคะ นี่สามดาบมา คุณเพิ่งทำให้เขาเจ็บปวดหัวใจหรือเปล่านะคะ <laughs> มีเรื่อง ที่ผิดใจกันไปนะคะ อืมคุณอาจจะมีคำพูดหรือทำให้เขารู้สึกว่าตัวคุณเองอาจจะไม่ได้มีใจกับเขามากพอหรือเปล่านะคะ หรืออาจจะมีปัญหากระทบกระทั่งกันบ้างนะคะ ทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดอยู่ อืม เขาก็เป็นคน friendly มีเสน่ห์คนหนึ่งนะคะ เป็นคนที่ ที่ใช่สำหรับคุณด้วยนะ สี่ไม้เท้าจริงจังนะ คนนี้เป็นคนจริงจังนะคะ เขาพยายามที่จะเจาะโลกส่วนตัวของคุณอยู่นะ อืม เอ๊ะแต่ดูเหมือนว่าตัวคุณเองจะปฏิเสธเขาไปแล้วหรือเปล่านะคะ แม่หมอไม่แน่ใจนะคะว่าคุณมาถามถึงคนที่คุณเพิ่งปฏิเสธเขาหรือเปล่า หรือมันมีเหตุที่จะทำให้เขาแบบ เหมือนเขาอกหักอะแม่หมอไม่แน่ใจนะ พลังงานสามารถสลับกันได้นะ แต่คนที่คุณมาถามถึงหรือพลังงานหนึ่งคนในเนี้ย มีคนหนึ่งที่รู้สึกอกหักเจ็บปวดมา เพราะเขาจริงจังในความสัมพันธ์มากนะคะ คุณอาจจะเพิ่งบอกเลิกเขามาหรือเปล่านะคะ หรือคุณมาถามถึงแฟนเก่าคนเก่าๆของคุณ แล้วเขายังคิดถึงคุณหรือเปล่านะคะ อืม แม่หมอมองนะคะว่าพลังงานเนี่ยมันสามารถสลับกันได้เนาะ แล้วอีกฝั่งหนึ่งเหมือนเขาเข้ามาแล้วจริงจังในความสัมพันธ์มากๆอ่ะเขาชอบคุณมากอ่ะเขาใช้ความพยายามที่จะทำให้คุณชอบเขา แล้วมันมีเหตุที่เหมือนคุณอยู่ดีๆก็แยกกันเถอะ ฉันอยากอยู่คนเดียว ฉันรักอิสระ มันทำให้เขาเจ็บปวดนะคะ รู้สึกเจ็บปวด อืม มันมี มันมีดราม่าเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่คุณและเขาแหละ มันมีเหตุประมาณนี้เกิดขึ้นนะคะ มันมีการตัดจบหรือมีเรื่องเจ็บปวดทะเลาะกันเกิดขึ้นนะคะ พลังงานสามารถสลับกันได้ อ่ะ เดี๋ยวมาถามว่า อ่ะ คุณมาถามถึงคนนี้แหละนะคะ คุณที่คุณแบบมีปัญหาหรือเลิกกันไป เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะเปิด เขาคิดถึงคุณไหมวันนี้ แล้วเขาคิดว่ายังไง เออ คนนี้จริงๆแล้วคิดอยากจะขอโทษคุณนะ แต่ด้วยความหยิ่งผยองหรืออะไรก็แล้วแต่ของเขาเนี่ย มันทำให้เขาไม่มาขอโทษคุณแหละ อืม เขายังมีพลังงานของความเป็นเด็กอะ เหมือนคนเออรู้ตัวว่าผิดแหละ แต่ว่าไม่ยอมขอโทษนะคะ มัน มันมีคนใดคนหนึ่งอะที่ทำผิดอะ เออ แล้วแบบเหมือน อืม ฉันไม่ต้องมีเธอก็ได้ ฉันอยู่คนเดียวได้ เออ ฉันไป แต่อยากจะพูด อยากจะขอโทษ คิดถึงนะคะ ถ้าจะบอกว่าคิดถึงไหม คิดถึงนะ อยากจะขอโทษนะ แต่ด้วยความเป็นเด็ก ความมีอีโก้ของเขา ความที่ อืม ฉันเก่ง ฉันแน่ เขาก็เลยไม่ยอมมาพูดนะคะ แต่เดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะว่า แล้วมีโอกาสไหม action ที่เขาจะเข้ามาติดต่อ สามใบเนาะ ตอนนี้ยังสับสนอยู่ค่ะ อืม ยังคิดสับสนอยู่ว่าจะเข้ามาพูดดีไหมนะคะ เพราะเขาค่อนข้างจะ เป็นคนหยิ่งมีเสน่ห์เออนะคะ แต่ว่าด้วยความใจดีของคุณก็เขาอาจจะส่งสารมาในรูปแบบอื่นๆนะคะ ที่อาจจะไม่ได้ใช่คำพูดตรงๆก็ได้นะคะ อืม เพราะคนนี้ค่อนข้างจะมีอีโก้จะมี passion แรง เพราะฉะนั้นแล้ว เหมือนอยากจะพูดขอโทษ แต่มันติดอยู่ที่ปลายปาก เออ ยังสับสนอยู่ว่าจะพูดยังไงดี จะพูดแล้วรู้สึกที่มันจะดีขึ้นนะคะ ก็จะประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดไพ่นะคะ ไพ่พี่นางฟ้าให้คำแนะนำดีกว่าสำหรับชาวกองที่สองนะคะ ใบแรก be assertive นะ มันอาจจะไม่ใช่ช่วงนี้นะคะ ที่เขาจะเข้ามาขอโทษ มันอาจจะไม่ใช่นะคะ no <laughs> เขายังมีอีโก้อะค่ะ no need to worry แต่คุณไม่ต้องกังวลนะคะ สักวันหนึ่งถ้าเขาคิดได้ เขาจะกลับมาขอโทษ The situation will improve นะคะ แม่หมอแนะนำเลยนะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่ทำหน้าที่ได้ดีที่สุดแล้วนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องเสียดาย ไม่ต้องรู้สึกว่าต้องทำอะไรเพิ่มนะคะ มันอยู่ในช่วงเวลาที่คุณต้องรอให้เขาคิดได้นะคะ แล้วกลับมาขอโทษคุณเองนะคะ ก็ไม่ต้องมีอะไร worry นะคะ ไม่ต้องมีอะไรกังวลเลย เพราะว่าถือว่าคุณได้ทำดีที่สุดแล้ว แต่ถ้าคุณเป็นฝั่งที่ปากหนักนะคะ ไม่ยอมขอโทษยังมีอีโก้อยู่ แม่หมอแนะนำว่าให้คุณกลับไปสารภาพบาปเดี๋ยวนี้นะคะ ขอโทษนะคะ การขอโทษมันจะทำให้สถานการณ์ดีขึ้นมากๆนะคะ ทั้งตัวคุณเองก็จะปลดปล่อยนะคะ อันนี้พูดถึงลักษณะพลังงานถ้าสลับกันนะคะสำหรับคำทำนายกองที่สองก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ชาวกองที่สามนะคะ ก่อนที่เราจะไปฟังคำทำนายในหัวข้อวันนี้ วันนี้เขาคิดถึงคุณไหม แล้วเขาคิดถึงว่ายังไงนะคะ แม่แม่หมอขอเช็คพลังงานของชาวกองที่สามก่อนนะคะ ว่าพลังงานของคุณจะตรงจะใช่กับกองที่สามหรือเปล่า ถ้าตรง ถ้าใช่ก็ไปฟังคำทำนายกันต่อนะคะ แต่ถ้ากองที่สามไม่ใช่ไม่ใกล้เคียงแม่หมอแนะนำให้ลองไปเลือกฟังกองอื่นๆนะคะ เลือกกองที่คิดว่าพลังงานใกล้เคียงมากที่สุดนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานของชาวกองที่สามกันเลยค่ะ ใบแรกนะคะ คิงถือถ้วยนะคะ คุณเป็นคนใจดีมากๆนะคะ ใจดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีน้ำใจกับทุกๆคนเลยนะคะ ไม่ใช่เฉพาะกับคนรักของคุณนะคะ ทุกๆคนคุณใครขออะไรให้มาช่วยเหลือยังไงคุณก็พร้อมจะช่วยเหลือนะคะ ใบที่สอง คุณเป็นคนที่ช่วงนี้แบบ ขยันทำงานงานเข้านะคะ มีภารกิจเรื่องงานหนักหนามาก แต่คุณก็สู้นะ และก็ถึงแม้ว่างานจะหนักจะเหนื่อยนะคะ แต่ค่อนข้างประสบความสำเร็จนะคะ ได้งานอยู่นะใบที่สามนะคะ และคุณก็เป็นคนสู้งานไม่ย่อท้อด้วยนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะ มุมานะนะคะ แล้วก็มีความแอคทีฟพยายามค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวนะคะ ใบที่สี่เป็นคนที่มีความคิดละเอียดรอบคอบนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างคิดเยอะนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยจะ action คือคิดเยอะนะ แต่สุดท้ายบางทีก็ไม่ค่อยทำอะไรนะคะ เป็นคนแนวๆนี้ คือค่อนข้างเป็นคนประนีประนอมนะคะ แล้วก็ช่วงนี้อาจจะมีงานเข้ามาเยอะมากๆนะคะ ส่วนตัวคุณเป็นคนคิดมากนะคะ คิดโน่นนี่จะทำโน่นนี่ แต่บางที action คุณไม่ค่อยมีช่วงนี้นะคะก็อาจจะเป็นเพราะว่างานมันเหน็ดเหนื่อย มันก็เลยไม่อยาก active ทำอะไรแล้วนะช่วงนี้ชีวิตมีแต่งาน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะนอน นะ บอกเลยช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ค่อนข้างที่จะงานโหดไปนิดนึงนะคะ ก็คิดโน่นขึ้นนี่เยอะเหมือนกัน แต่ไม่ค่อยได้มีแรงทำอะไรแล้วค่ะ เพราะว่าหมดเวลาไปกับการทำงานเยอะแล้วอ่ะ เดี๋ยวมาเช็คพลังงานของคนที่คุณมาถามถึงนะคะ คนคนนี้นะคะเป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตค่อนข้างชัดเจนนะคะ แต่เป็นคนไม่ค่อยเปิดเผยตัวตนเท่าไหร่นะคะ เป็นคนที่ดูลึกลับนะคะ เป็นคนที่เก็บความรู้สึกเก่งนะคะ เขาเป็นคนที่รักครอบครัวของเขามากๆนะคะ แล้วก็มีเป้าหมายในชีวิตอยากจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมากๆ เป็นคนฉลาดนะคะ คุยอะไรกับคุณเนี่ยค่อนข้างจะรู้ทันกันนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ มีความหนักแน่นทางด้านอารมณ์ไม่ค่อยหวั่นไหวนะคะ วางตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นนะคะ ถามว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ จริงๆแล้วคนคนนี้เป็นคนที่มีเป้าหมายชัดเจนนะคะ ว่าทุกวันนี้เหมือนมีเป้าหมายอยากจะให้ครอบครัวของเขามีความสุขนะคะ หรือ อ่าอยากมีความมั่นคงในชีวิตมากๆนะคะ เพราะว่าคนนี้อาจจะเป็นคนที่เติบโตมาในครอบครัวที่เขาต้องดูแลครอบครัวหรือว่าใกล้ชิดกับครอบครัวนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะความรักในอุดมคติของคนที่คุณมาถามถึงอ่ะค่อนข้างเป็นคนที่ต้องประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานก่อน การเงินก่อน ถึงจะทำให้ครอบครัวมีความสุขได้นะคะ นี่คือลักษณะนะคะพลังงานของคนที่คุณมาถามถึง โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาถามพี่ไพ่กันนะคะว่าแล้วคนนี้นะคะ คนที่คุณมาถามถึงอ่ะวันนี้เขาคิดถึงคุณไหมแล้วคิดถึงว่ายังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะสำหรับกองที่สาม คนนี้นะคิดถึงคุณนะ ส่องคุณด้วยนะว้าวุ่นเชียวแต่ว่าไม่ยอมเปิดเผยความรู้สึกนะเอาเป็นว่านะเขาคิดถึงคุณแบบสี่ไม้เท้าเลยอยากไปปาร์ตี้กับคุณอยากชวนคุณไปกินข้าวอยากชวนทำนี่ทำโน่นตลอดนะคะแต่พอคิดดีๆโอ๊ยไม่ดีกว่าคุณก็งานยุ่งเขาก็งานยุ่งเพียงแค่ส่องดีกว่าแล้วก็เก็บความรู้สึกภายในใจต้องบอกเลยคนคนนี้โคตรเก็บความรู้สึกเลยเพราะว่ามีทั้ง The High Priestess และก็เจ็ดดาบนะคะถ้าจะเปิดเผยความรู้สึกนะบอกเลยว่าความในใจลึกๆจริงๆอาจจะไม่เปิดเผยมาเลยนะก็เหมือนเป็นคนที่ค่อนข้างคิดเยอะอะค่ะเช่นสมมติว่าเอ๊ะจะชวนคุณไปดูหนังเอ๊ะจะชวนคุณไปกินข้าวช่วงนี้งานคุณยุ่งคุณอาจจะไม่สะดวกเอ๊ะหรือว่าค่อยชวนคิดคิดเป็นคนคิดเป็นแผนเป็นคือ ฉลาดแหละฉลาดแต่ก็คิดเยอะแต่บางครั้งนะคะ ความคิดก็เป็นเรื่องอุปสรรคในเรื่องของความสัมพันธ์พอเห็นคุณยุ่งเรื่องงานปุ๊บเอ๊ะไม่ชวนดีกว่านะคะ แต่คนนี้นะชอบส่องคุณมากๆนะคะ แล้วเขาอยากชวนคุณไปงานปาร์ตี้นะคะเขาชอบคุณนะ อยากชวนไปกินข้าว อยากชวนไปคาเฟ่อยากชวนไปนู่นไปนี่มากมายเลยแต่สุดท้ายจะไม่ชวนนะคะ เพราะว่าเก็บความรู้สึกนั่นเองอ่านะคะ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดไพ่เพิ่มนะคะ เออ คิดแล้วมี action จะทำอะไรบ้างไหมในความสัมพันธ์ ทุกคนไพ่กระจาย I'm sorry นะคะ หมอไม่ได้ตั้งใจเลย <laughs> จะเปิดเพิ่มให้นะคะ ว่าแล้วจะมี action จากคนนี้หรือเปล่า ไพ่ก็กระจาย อุ้ยอาจจะอาจจะอ่อยๆยั่วๆให้คุณเป็นคนชวนเขาเองก็ได้นะ อืมนะคะมีโอกาสนะคะที่เขาอาจจะมีอะไรชี้นำหรือเหตุการณ์หรือถ้าพูดตรงๆนะ โพสต์อ่อยโพสต์ยั่วหรือส่งข้อความที่ทำให้ชวนฉันสิชวนฉันสินะคะ อาจจะมีในลักษณะแบบนั้นเกิดขึ้นก็ได้นะคะ หรืออาจจะส่งสัญญาณบางอย่างให้คุณรู้ตัวแต่อาจจะไม่ได้ชวนคุณตรงๆ หรืออาจจะไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกตรงๆก็ได้ อืมนะคะ โอเค เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดไพ่ที่นางฟ้าแนะนำในเรื่องของความสัมพันธ์ให้เพิ่มเติมนะคะใบแรกนะคะ abundance นะคะ คุณสองคนเป็นคนขยันทำงานนะคะ ถ้าคบกันรับรองว่าทั้งงานทั้งเงินรุ่งแน่นอน เพราะเป็นที่ปรึกษาให้กันและกันได้ อืมใบที่สองนะคะ compromise นะคะ อีกอย่างหนึ่งคุณเป็นคนใจดี เธอเป็นคนรุ่มเร่าร้อน เออ ก็ประนีประนอมกันได้ เพราะส่วนตัวคุณเป็นคนใจดี แม่หมอว่าเหมาะกันอยู่เหมือนกันนะอืม forgiveness นะคะ อะไรที่เคยผิดใจ อะไรที่ไม่เคยเปิดเผยความรู้สึกนะคะ ให้อภัยเธอหน่อยนะคะ เพราะคนคนนี้เขาเป็นคนเก็บความรู้สึกเก่งนะ ไปสุดท้าย helpful people นะคะ หาตัวช่วยบ้างก็ดีนะคะ พวกพ่อสื่อแม่สื่ออาจจะช่วยคุณได้นะ หรือถ้าคุณรู้จักเพื่อนของเธอนะคะ เพื่อนของเขาก็ลองดูนะคะ อยากชวนกินข้าวก็ชวนกินข้าวบ้าง อยากเจอก็ชวนกันบ้างนะคะ แต่ถ้าไม่อยากไม่อยากไปชวนกันส่วนตัวก็อาจจะชวนกลุ่มเพื่อนนะ แล้วได้เจอกันอย่างเงี้ยแบบนั้นก็ได้นะ โอเคค่ะสำหรับคำทำนายกองที่สามก็ประมาณนี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย